โปรใหญ่โปรแรง Doctor Jill มาแล้วนะคะ ปีหนึ่งครั้งเดียวเหลือเพียง หนึ่ง ขวด หกร้อยเก้าสิบ สอง ขวด หนึ่งพันสองร้อย สี่ ขวด สองพันสามร้อย บาท สุดคุ้มมาก โปรบริษัทของแท้ ปีหนึ่งครั้งเดียวลูกค้ามาดูวิธีการจัดส่งสินค้านะคะ หลายคนงง เอ๊ะ เห็นที่นู่นที่นี่มีขายเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าอันไหนของจริงของปลอมหรือว่ามิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ ดูคลิปวิดีโอนี้เบนแนะนำอย่างละเอียดเลยอ่ะขั้นตอนการจัดส่งสินค้านะคะ เบนจะมาจัดส่งที่แฟลตนะคะ ตอนนี้ก็จะมีสูตร Doctor Jill Serum แล้วก็ Doctor Jill Cream อยู่กันมา สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ สินค้าปลอดภัยผ่านอย.มีเลขที่จดแจ้งนะคะ การดูแลก่อนและหลังการขายคือสิ่งสำคัญนะคะ เวลาเบนมาที่ขนส่งจะถ่ายสินค้าก่อนแพ็คทุกครั้ง อันนี้คือที่เบนดูแลเองนะคะ แล้วก็จะมีของแถมให้กับลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ รอบนี้ สอง ขวดเนี่ยจะมีของแถมให้กับลูกค้าจะมีกระเป๋าผ้าเพิ่มเติมนะคะ นอกจากจะได้โปรถูกเพราะว่าปกติแล้วโปรปกติ Doctor Jill ทั้งปีเนี่ยเขาจะลดอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมคะ ปีหนึ่งเขาจัดโปรใหญ่รอบนี้จะมาเร็วมากพิเศษนะคะ เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ สอง ขวดเป็นลดเพิ่ม เหลืออยู่เพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรี เหลือเพียงแค่ขวดละ หกร้อย บาท Doctor Jill Serum เรียกว่าเซรั่มคุณหมอนะคะ มี growth factor stem cell แล้วก็ได้รับรางวัลระดับโลก มีสารสกัดนำเข้า สาม ชนิดด้วยนะ แล้วก็ปลอดภัยต่อผิว แล้วก็สินค้าปลอดภัยผ่านอย.ผู้ชายผู้หญิงสามารถใช้ได้นะคะ ใช้ทั้งเช้าก่อนนอน มีตัวโค้ดสติกเกอร์กันปลอมนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่ง ส่วนมากลูกค้าจะสั่งประมาณ สอง ขวด สาม ขวดเป็นต้นไป เพราะโปรมันลดเยอะ อันนี้ Doctor Jill Advanced Cream รุ่นนี้จะพัฒนาสูตรมีโนวาริติน เพิ่มกระสร้างการตุ้นคอลลาเจนนะ ลดริ้วรอยตื้นขึ้นภายใน ยี่สิบแปด วัน แล้วก็ผิวกระจ่างใส สามารถใช้ควบคู่กับตัว Doctor Jill Advanced Serum ได้เลย ดีทั้งคู่นะคะอ่ะพอเบนซ์มาขนส่งเสร็จก็จะมาห่อ bubble ให้ลูกค้า สินค้าที่เบนซ์แพ็คเบนซ์จะต้องห่อ bubble กันกระแทกให้นะคะ เบนซ์ไม่มีระบบปลายทางนะคะ แจ้งโอนจัดส่งเบนซ์ดูแลลูกค้าในรายบุคคลนะคะ แล้วก็จะมีของแถมให้กับลูกค้าเบนซ์แพ็คสินค้าในด้วยความใส่ใจลูกค้าทุกท่านเวลาที่ลูกค้าอุดหนุนกันนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าของแถมมีกระเป๋าเคาน์เตอร์แบรนด์บ้างกระเป๋าต่างๆตามเทศกาลอ่ะเดี๋ยวเบนจะแนะนำเพิ่มเติมที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเบนกลับมาที่บ้านอ่ะโปรนะคะก็คือ หนึ่ง ขวด หกร้อยเก้าสิบ บาท สอง ขวดปกติอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่เป็นลดลดเพิ่มพิเศษให้รอบนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ลูกค้าจะใช้เป็นเซรั่มหรือจะเป็นสูตรครีมก็ดีทั้งคู่นะคะ แต่ถ้าใช้เซรั่มก็ให้ใช้ใช้เซรั่มก่อนนะคะ เพราะเป็นเนื้อบางเบา ใช้ทั้งเช้าก่อนนอนนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำผิวกระจ่างใส แล้วก็สูตรครีมก็จะเป็นเนื้อบางเบาเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนเนื้อ booster แล้วก็จะช่วยเกี่ยวกับในวัย สี่สิบ ปี เวลามีปัญหาเรื่องผิวแห้ง ผิวหย่อนคล้อย ริ้วรอยนะคะ ตัวนี้ก็ฟื้นฟูการสร้างคอลลาเจนนะคะ ใช้ควบคู่กันจะส่งผลได้ดีเบนแนะนำว่าลูกค้าสั่งเป็นโปรสองกระปุกมันจะคุ้ม เพราะว่าเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย ที่เบนลดเพิ่มให้ แล้วลูกค้าก็ยังจะได้ของแถม ที่สำคัญนะมันไม่ใช่สินค้ากระแส เดี๋ยวนี้สินค้า ทาหน้ามันมีเยอะมากนะคะ ดังนั้นอ่ะเอาสินค้าที่คิดว่าปลอดภัย อันนี้เขาเรียกว่าเซรั่มคุณหมอนะคะ อ่อนโยนต่อผิว แล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.ลดผลิตปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งคู่นะคะ หมดอายุปี สองพันยี่สิบแปด เก็บไว้ใช้ได้ยาวนาน แล้วก็เดี๋ยวหมดโปรแล้วหมดเลยลูกค้าอย่าพลาดนะคะ ลูกค้าใหม่ หรือลูกค้าประจำที่เพิ่งเห็นคลิปนี้แนะนำให้แอดใน ไลน์ เบนซี่ สองสาม นะคะ ไลน์ B E N Z Z E Y สองสาม จะรวดเร็วที่สุดนะคะ เพราะโปรบริษัทเขาจะทำเป็นโปรใหญ่เพียงแค่ครั้งเดียว ไม่อยากให้ลูกค้าประจำกันหรือว่าบางท่านอยากทดลองใช้สินค้าเงี้ยก็แนะนำให้แอดใน ไลน์ จะดีสุดนะคะ ลูกค้าจะได้โปรพิเศษที่เบนลดเพิ่มให้แอดไลน์ B E N Z Z E Y สองสาม ลูกค้าจะเห็นทุกขั้นตอนนะไม่ว่าจะเป็นการแพ็คการจัดส่งสินค้าต่างๆนะคะอ่าเดี๋ยวลูกค้ามาดูรีวิวลูกค้าในกลุ่มบางกลุ่มที่เบนแคปมาให้ดูนะ อันนี้ลูกค้าประจำกันส่วนมากนะคะ ก็กลับมาสั่งซื้อซ้ำแล้วก็มีของแถมลูกค้าก็น่ารัก เวลารับสินค้าแล้วก็จะทักกลับมานะคะ เวลาที่สั่งซื้อแล้วเราก็จะมีประวัติลูกค้าทุกคน ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์ติดต่อกลับนะคะ เวลาซื้อครั้งที่สองครั้งถัดไปมันก็จะง่ายขึ้นด้วย แล้วก็นอกจากถ่ายหน้ากล่องเสร็จแล้วอ่ะก็ลูกค้าดูใบด้านล่าง อันนั้นจะเป็นใบขนส่งเวลาจัดส่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยทุกครั้งเบนก็ต้องถ่ายอันนี้ลูกค้าดูนะคะ เพราะว่าจะส่งรวดเร็วของแฟลชนะคะ แนะนำให้แอดในช่องทาง ไลน์ B E N Z Z E Y สองสาม จะดีที่สุด แล้วก็ในรอบนี้จะมีกระเป๋าแถมเพิ่มลูกค้าลูกค้าที่ซื้อสอง สองชุดเป็นต้นไปนะคะ สองชิ้นก็คือ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็จะส่งฟรีของแถมคุ้มมาก อันด้านบนคือกล่องบริษัท Dr.Jill เห็นไหมคะ ได้ใช้ของแท้โปรพอโปรลดพิเศษหมดก็จะกลายเป็นขวดละ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ นี่ปกติแพ็คคู่จะเป็นรุ่นนี้ รอบนี้ลูกค้าได้ซื้อเป็นสินค้าปกติในราคาพิเศษเลย สอง ขวด หนึ่งพันสองร้อย อย่าพลาดนะคะ ช้าอดหมดนะคะ แล้วก็ของแถมด้วยกับขอบพระคุณค่ะ